อืม สวัสดีครับพี่น้องอาทุกท่าน วันนี้มาเจอกันกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel กินจะได้ให้ล้ำกินจะได้ให้ม่วนกินกันได้เลยครับตอนนี้ <laughs> มาไอ้ยังวะนี่ตำทั่วตำทั่วแต่ตำเมืองเมืองนะตำใส่น้ำปูแล้วนี่แล้วนี่ผมพอผมพอ นี่ครับ โอ้ยห้าเป็นตีนเป็นตีนเป็นตอนเลยเด้อโอ้ยมามามาต้องรออย่างไรมาเลยมาเลยหยอกหยอกน้ำแหลก จำน้ำปลาร้าไปก่อน อื้อหือ เหมาะเหมาะครับ ตำทั่วตำเมียงเมียงมาใส่ส้มนะใส่น้ำปูใส่น้ำปูมันใส่มะนาวแล้วก็มีเหี้ยแคบหมูไอ้หมูทอดนมเส้นเหี้ยน้อยนะครับสลัดครับไป หยอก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 กำแหลกไปแสบสานะเด้อนะ อื้อหือ สุดยอดสุดยอดแต่แต่นี่ถ้ามาสุดยอดมันออกมาครับทัวนี่คือตำตำสุดยอดละ <laughs> มันมีเห็นละมันสุดละหยอกเลยหยอกเลยมาเหมาะมาเหมาะ เออ อื้อหือ แคบหมูถูน่าจะหัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว ผมได้เนี่ยเมื่อแล้วครับ เน็ตนะแก ออกกำนี่ผมเส้น อื้อหือ เน็ตแต่แต่โลนะ อื้อหือ ที่แรกก็กลัวจะมันมาล้ำนะ เอาไปเอามาปะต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 ะ ซีซ่าขนาดเลยนะ ถึงแซ่บแต่แต่โลนะครับเหมาะเหมาะเหมาะ นี่ฮะไปก่อนเดี๋ยวนะ ทำถั่วก่อนมา สุดๆเลยครับวันนี้นะ เออเหมาะเลยเฮ้ย อืม สุดยอดสุดยอด <coughs> มา อ่า อืม มือเต็มใจจอนครับ ตา อืม ลองพอครับมา เหมาะเหมาะฮะนี่ อืม อ้าปากอย่างนี้ ลองลองดิบๆพอ มานี่ได้เป็นตัวเป็นตัวเลยเหรอ อืม สุดสุดสุดยอดเลย อ่ะ มันน้ำพี่หน่อยมา อืม เออ โอ้โห สุดยอดได้ครับหม้อนะเด้อเดี๋ยวได้ยังนี่ ผมไม่ละ เป็นกำลังใจให้ผมครับนะครับกับช่องสุพจน์ สามพี Channel กินจะได้ให้ล้ำกินจะได้ให้ม่วนกินจะได้ให้มันอิ่มเดี๋ยวให้มันล้ำๆเนี่ยนะครับมาจะไปลืมแน่ๆนะครับเป็นกำลังใจกดติดตามผมครับฝากครับกับช่องสุพจน์ สามพี Channel เนี่ยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับโอกาสนี้ตอนนี้ก่อนขอตัวก่อนผมไปละ สวัสดีครับ